จากความแห้งแล้ง สู่ความชุ่มชื้น ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูการทำฝายชะลอน้ำแบบกึ่งถาวรนะครับ สำหรับการทำฝายชะลอน้ำแบบกึ่งถาวรในครั้งนี้นะครับเป็นโครงการที่ร่วมระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นร่วมกับอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับโดยมีนักเรียนและครูในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นร่วมกันทำในครั้งนี้โดยมาดูนะครับว่าอุปกรณ์ในการทำมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีหินทรายมีปูนนะครับสลับทรายก็จะใช้ทรายในพื้นที่เลยนะครับปูนกับทรายก็จะมาผสมกันในกระบะแล้วทีนี้หลังจากนั้นก็จะบรรจุใส่กระสอบปุ๋ยนะครับซึ่งการบรรจุในกระสอบแล้วเอามาเรียงเอามาซ้อนทับกันปูนและทรายที่ผสมกันอีกส่วนหนึ่งนะครับเราจะนำมาผสมกับน้ำนะครับแล้วก็นำมาอุดตรงรอยที่ระหว่างหินนะครับโดยจะใช้เกียงในการผสมปูนแล้วก็น้ำให้เข้ากันแล้วก็จะมาเทนะครับแล้วก็มาป้ายลงในช่องว่างระหว่างหินนะครับให้มันไม่มีช่องว่างหรือมีช่องว่างให้น้อยที่สุดนะเพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันซึมออกมาได้ทุกท่านจะสังเกตเห็นโครงไม้ไผ่ครับโครงไม้ไผ่นี้ก็จะใช้ไม้ไผ่นะครับมาทำเป็นโครงสร้างเพื่อจะบรรจุหินให้อยู่ในโครงนี้นะครับเราจะทำสูงขึ้นมาประมาณ1 เมตรในส่วนของความยาวนะครับเราก็จะทำยาวถึงขอบของร่องน้ำเลยนะครับสำหรับประโยชน์ของการทำฝายชะลอน้ำนี่นะครับก็คือการเก็บกักน้ำให้มันมีความชุ่มชื้นมันจะมีประโยชน์ต่อทั้งพืชและสัตว์ในป่าเลยนะครับให้มีความชุ่มชื้นมีน้ำใช้ในตอนหน้าแล้งหน้าฝนเนี่ยก็จะกักเก็บน้ำรวมถึงถ้าหากหน้าฝนเนี่ยมันมีน้ำมาแรงๆฝายชะลอน้ำเนี่ยก็จะชะลอความเร็วของน้ำให้มันลดลงให้มันมีความรุนแรงน้อยลงนะครับนี่คือประโยชน์ของฝายชะลอน้ำแหล่งเก็บน้ำนะครับแบบกึ่งชั่วคราวของเราทำไมบอกว่าเป็นกึ่งชั่วคราวนะครับเราสังเกตดีๆก็จะมีการใช้วัสดุอุปกรณ์นะครับที่มีความคงทนนะครับมีความแข็งแรงประมาณนึงนะครับถ้าแบบชั่วคราวนี้ก็จะเป็น ดินเป็นไม้อะไรต่างๆนะครับ สำหรับการทำฝายชะลอน้ำในครั้งนี้นะครับก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นอุทยานแห่งชาติน้ำพองรวมถึงลูกๆนักเรียนทุกโรงเรียนเลยนะครับที่เข้าร่วมโครงการเยาวชนไทยหัวใจสีเขียวในครั้งนี้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ